ศึกตำนานสี่อัศวินหรือกาลวิบัติสี่อัศวินตอนที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม มังงะณตอนนี้นั้นจะมีชื่อตอนว่า แก้ไขปัญหา ภาพได้ตัดมาที่การต่อสู้ของกเวนทิสซันที่กำลังต่อสู้โอไมตี้กเวนนะตอนนี้นะฮะได้โจมตีด้วย Rising Impact ส่วนทิสซันในตอนนี้เนี่ยกำลังคิดคำพูดของกเวนอยู่ ตัวเราควรบ้าดีเดือดแบบเธองั้นเหรอ จากนั้นทิสซันเนี่ยก็นึกถึงคำพูดที่กเวนได้พูด และนั่นเป็นจุดบอกว่าฉันน่ะเป็นใคร และตัวนายน่ะเป็นใครทิสตัน และจากนั้นก็ตัดมาที่การต่อสู้อีกครั้งโอไมตี้นะฮะได้ยิงพลังไฟใส่กเวน แต่ว่าตัวของกเวนเนี่ยกลับไม่เป็นไรเลย คิดว่าไฟแค่นี้สามารถทำอะไร พลังสุริยันได้หรือไง สิ้นคำพูดนั้นของกเวน ตัวโอไมตี้เนี่ยก็ได้สะบัดหางเข้าโจมตีกเวน แต่ว่ากเวนเนี่ยก็สามารถจับหางโอไมตี้ และฉะนั้นกเวนเนี่ยก็ได้จับหางโอไมตี้ไว้ จากนั้นกเวนก็ได้เหวี่ยงโอไมตี้ลงไปนอนกับพื้น โอไมตี้ที่โดนทุ่มเนี่ยก็ยังคงไม่ยอมแพ้นะฮะ พยายามในการจะสะบัดดาบเข้าโจมตีกเวน แต่แล้ววินาทีนั้นขณะที่ดาบนั้นกำลังเข้าโจมตีกเวน ก็ได้มีใครบางคนเนี่ยเข้ามารับการโจมตี นั่นก็คือเจ้าชายทิสซันนั่นเอง ทิสซันตอนนี้ที่รับการโจมตีเนี่ยก็ได้พูดออกมา พ่อนะก็คือพ่อ ส่วนแม่เองก็ยังเป็นแม่ เพราะฉะนั้นแล้วฉันเองนะก็คือตัวฉันเองเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นแล้วมีหลายคนที่ได้บอกฉันอยู่เหมือนกัน แต่ว่าตัวฉันกลับคิดไม่ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อเธอได้บอกฉันในคราวนี้ฉันรู้สึกว่าฉันน่าจะพอเข้าใจมันได้แล้ว สิ้นคำพูดนั้นกเวนนะฮะก็ได้ยิ้มให้ <laughs> และฉะนั้นการต่อสู้ก็ได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง โอไมตี้ได้พุ่งมากะเข้าโจมตีกเวนกับทิสซัน ซึ่งทั้งคู่นะฮะก็ได้พยายามในการหลบการโจมตี จากนั้นทิสซันเนี่ยก็ได้พูดต่อ เพราะว่าพวกเรานะเหมือนกันมาก ฉันมั่นใจ แต่แล้วกเวนนะฮะก็ได้ตอบกลับ ไม่อะฉันไม่คิดว่าอย่างนั้น ฉันก็มั่นใจ เอ่อ จริงๆแล้วฉันค่อนข้างหยิ่งนะ เพราะฉะนั้นแล้วคงยากถ้าเกิดจะเหมือน และเหมือนขณะที่สองคนนี้นั้นกำลังคุยกัน เราจะได้เห็นว่าโอไมตี้เนี่ยก็ได้โจมตีทิสซัน จนนะตอนนี้ทิสซันนะฮะถึงกับกระเด็น แต่แล้ววินาทีนั้นตัวของกเวนเนี่ยก็ได้โจมตี รับนี่ไปซะ Passionate Sun โดยที่การโจมตีครั้งนี้ของกเวนเนี่ยตัวของกเวนนะฮะจะเรียกพลังบอลเพลิงที่เป็นพลังสุริยันเนี่ยขนาดยักษ์เข้ามาโจมตีทำให้นะตอนนี้โอไมตี้เนี่ยกำลังถูกพลังสุริยันนั้นเผา และจากนั้นเสียงของกเวนเนี่ยก็ได้พูดออกมาทิสซันถึงเวลาที่ตัวนายต้องเริ่มในการเปลี่ยนแปลงแล้ว แสดงให้พวกเราได้เห็นทีถึงความสามารถของนาย ตัวทิสซันที่ได้ฟังเนี่ยก็ได้ตอบกลับ เดี๋ยวก่อนสิถ้าเกิดเป็นแบบนั้นแล้วก็ไม่ใช่ว่าไม่ได้ แต่ว่าทำได้ต่างหากแต่ว่าตัวฉันจะไม่สามารถคุมตัวเองได้ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดฉันทำแบบนั้น ฉันรู้ดีว่าเพื่อนของฉันน่ะต้องแบกรับความทรมานแค่ไหน กเวนนะตอนนี้ที่ได้ฟังไหนก็ได้เหงื่อตก อ่าเชื่อเป็นอย่างนั้นแล้ว ฉันที่ชาร์จพลังเต็มแล้วนะจะหยุดนายเอง เพราะฉะนั้นแล้วจัดมาเลย และจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหาโอไมตี้ที่โอไมตี้ในตอนนี้นะฮะมันเริ่มกลับสภาพคืนมาอีกครั้ง และตัวของกเวนเนี่ยก็ได้พุ่งเข้าไปโจมตี ถ้าอย่างนั้นแล้วพวกเรามาโจมตีครั้งสุดท้ายกันเถอะ จากนั้นกเวนเนี่ยก็ได้พุ่งตัวไปนะฮะต่อยหน้าโอไมตี้กเวนในตอนนี้เนี่ยเป็นฝ่ายโจมตีโอไมตี้อยู่ฝ่ายเดียว และขณะที่โอไมตี้นั้นกำลังถูกการโจมตีโอไมตี้ก็สามารถจับกเวนได้ แต่แล้ววินาทีเดียวกันทิสซันนะฮะก็ได้ใช้พลังเวทเขาในการเข้าโจมตี โดยพลังเวทของทิสซันติดตัวเลยคือพลังเวท Shooting Star จากนั้นพลัง Shooting Star เนี่ยก็ได้เข้าโจมตีโอไมตี้ เสียงโอไมตี้เนี่ยก็ได้พูดออกมา ส่วนตัวของกเวนที่กำลังถูกจับกเวนนะฮะก็เริ่มวิเคราะห์เป็นเพราะว่าความสามารถของคทาเคออสงั้นเหรอราวกับว่ามันมีความสามารถในการต่อต้านพลังงานแห่งแสงเพราะฉะนั้นแล้วจุดอ่อนของโอไมตี้เลยคือพลังเผาปีศาจงั้นสินะจากนั้นโอไมตี้ที่กำลังโดนโจมตีเนี่ยมันก็ได้ปล่อยพลังบางอย่างพลังนั้นก็ได้เกิดการระเบิดตุ้ม ทำให้ในตอนนี้ทิสซันกเวนโอไมตี้ทั้งสามก็โดนแรงระเบิดนะครั้งนั้นจากนั้นเสียงกเวนเนี่ยก็ได้พูดออกมา ฉันเข้าใจแล้วเชื่อเป็นอย่างนั้นจากนั้นกเวนเนี่ยก็ได้พูดต่อทิสซันโจมตีต่อไปแต่ว่าในคราวนี้นะให้นายใช้พลังความมืดซะทิสซันที่ได้ฟังเนี่ยก็ได้ตอบกลับอะไรกันละนั่นจากนั้นกเวนเนี่ยก็ได้พูดต่อแรงในการโจมตีเนี่ยเกิดขึ้นจากพลังความมืดส่วนพลังแห่งแสงนะเป็นพลังในการยกเลิกเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเป็นนายน่าสามารถทำได้ทำลายเกราะป้องกันของโอไมตี้ไม่สิบางทีแล้วคงมีแค่นายผู้ที่สามารถใช้ความมืดและแสงสว่างเท่านั้นที่สามารถทำได้ทิซันนะฮะก็แรงงงๆมีแค่เรางั้นเหรอจากนั้นกเวนเนี่ยก็ได้พูดต่อแต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วตัวนายนะต้องจับจังหวะการต่อสู้ให้ได้ก่อนจับจังหวะการต่อสู้ใครต้องการเติมเกม อาร์ วี Free Fire Black Clover หรือว่าเกมอื่นนะฮะก็สามารถเช็ค rate ได้ที่เว็บไซต์ตังลิงก์เติมเกมอยู่ที่ใต้ description วิดีโอจากนั้นกเวนเนี่ยก็ได้ร่ายเวท teleport เอสโลสโลมันเซลโฟสเซลสตัวของกเวนนะตอนนี้นะฮะก็ได้ teleport มาที่ข้างหลังของทิซันเริ่มได้เลยทิซันจากนั้นทิซันก็ได้ขานรับ เอ่ออ่าฮะ และภาพตัดมาหาโอไมตี้ โอไมตี้ที่กำลังโดนการโจมตีด้วยเวท Shooting Star เนี่ย ตัวของมันนะตอนนี้เนี่ยก็แลตกใจ เพราะว่าขณะที่โอไมตี้นั้นกำลังรับการโจมตีด้วยพลังเวทแสงนะ ตอนนี้พลังเวทนั้นก็ได้กลายเป็นเวทความมืด โดยที่เวทนั้นมีชื่อเวทมนต์ว่า Dark Snow โดยนี่จะเป็นการโจมตีผสมกันระหว่างพลังเวทแสงและพลังเวทความมืด พลังเวทความมืด Dark Snow เนี่ยก็ได้ก่อตัว และจากนั้นนะฮะเราจะได้เห็นว่าพลังเวท Shooting Star เนี่ยก็ได้เข้ามาชน Dark Snow ซึ่งเมื่อพลังเวททั้งสองได้ชนกันมันก็ได้เกิดการระเบิด จนเราได้เห็นว่ามันสามารถทำลายร่างกายโอไมตี้ได้ โดยท่าการโจมตีครั้งนี้นั้นมีชื่อเรียกท่าว่า Annihilation จากนั้นเสียงพลังเวทที่ได้ปะทะกันรอบตัวโอไมตี้เนี่ยก็ได้ดังขึ้น ปุ่ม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 และเราจะได้เห็นว่าร่างโอไมตี้ตอนนี้เนี่ยกำลังเสียหายอย่างหนัก และจากนั้นเสียงกเวนเนี่ยก็ได้พูดออกมา เยี่ยมเลย ตอนนี้พลังเวทฉันน่ะหมดแล้วแฮะ ทิสั้นในตอนนี้เนี่ยก็ได้ตอบกลับอ่ะฉันในตอนนี้เนี่ยก็หมดเช่นกัน และฉะนั้นทิสั้นกับกเวนนะฮะก็ได้หมดสติ โดยที่กเวนที่ได้หมดสติเนี่ยร่างกายเขานะฮะก็ได้กลับกลายเป็นเด็กอีกครั้ง ซึ่งเมื่อตัวของไอโซได้เห็นไอโซเนี่ยก็ได้พูดออกมา เจ้าชายทิสั้น แต่แล้ววินาทีนั้นถึงแม้โอไมตี้เนี่ยจะบาดเจ็บสาหัส แต่มันก็พยายามในการรวบรวมพลังในการโจมตีอยู่ และเหมือนนี่นั้นจะเป็นการโจมตีครั้งสุดท้าย เพื่อเป็นการทำลายประตูสู่อาณาจักรคาเมลอตทิสั้นตอนนี้เนี่ยก็ได้พูดออกมากเวน ช่วย teleport ฉันไปข้างหน้าประตูคาเมลอตทีกเวนเนี่ยก็ได้ตอบกลับไป นี่นายบ้าเหรอ พลังเวทนายหมดแล้วไม่ใช่เหรอ ทิสั้นที่ได้ฟังแบบนั้นเนี่ยก็ได้ตอบกลับ ฉันยังเหวี่ยงดาบได้อีกครั้ง เพราะฉะนั้นแล้วช่วยส่งไปทีตอนนี้เลย ตัวของกเวนเนี่ยก็หลายๆทางเลือก นายนี่นะ ดื้อด้านชะมัด เลโซโลซอสเซลฟีเซลโลสสิ้นการร่ายเวทนั้นของกเวนภาพก็ได้ตัดมาที่ตัวของปีศาจโอไมตี้ที่มันนะตอนนี้เนี่ยกำลังยิงพลังออกมา ส่วนทิสซันในตอนนี้เนี่ยก็ได้ teleport มาตรงหน้าของพลังนั้น Full Counter และจากนั้นพลังนั้นก็ได้พุ่งกลับไปทางโอไมตี้ จากนั้นมันเนี่ยก็ได้ปะทะหน้าโอไมตี้อย่างแรง ปุ้ม เสียงระเบิดนะครั้งนั้นรุนแรงมาก กเวน ชิออน ไอโซ ทั้งสามนะฮะไม่สามารถลืมตาได้ และเมื่อเสียงระเบิดนั้นสิ้นสุดเราจะได้เห็นว่าตัวของทิสซันในตอนนี้เนี่ยได้ปลอดภัยดี เป็นไงบ้างสวอต สวอตตอนนี้เนี่ยก็ได้ตอบกลับ บัญญัติสิบประการเป็นฮีโร่ของฉันตลอดกาล ฉันไม่ยอมอภัยให้แน่กับไอ้พวกเจ็ดบาปที่บังอาจจัดการพวกเขา แต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วฉันยอมรับนายนะลูกผสม พลังของนายนี่เอาเรื่องเลย ไม่คิดเลยว่าจะมีโอกาสได้พูดคำนี้ ทิสซันตอนนี้เนี่ยก็ได้ยิ้ม นายนี่นะ จากนั้นสวอตเนี่ยก็ได้หัวเราะ แต่แล้วในขณะที่สวอตกำลังหัวเราะกเวนเนี่ยก็ได้โผล่มานั่งตรงหน้าของสวอตซะงั้น และเสียงกเวนก็ได้พูดออกมา นายได้เข้าใจผิดไปคิดว่านายน่ะสามารถชนะได้ตัวคนเดียวได้ล่ะ ทิสซันตอนนี้นะถึงกับยิ้มแห้ง อ่าแน่นอน เป็นเพราะว่าเรานะต่อสู้แบบทีมเวิร์กใช่ไหมล่ะกเวน <laughs> สรรเสริญพลังสุริยันผู้ไร้พ่าย และแล้วมังงะเรื่องศึกตำนานสี่อัศวินหรือกาลวิบัติสี่อัศวินตอน หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ก็ได้จบลงไป อาทิตย์นี้ยังพอสามตอนไหวอยู่แต่อาทิตย์หน้าถ้าเกิดลดก็อย่ามาว่ากันเนาะ สามารถเป็นกำลังใจให้ได้นะฮะด้วยการ donate ใครไม่มี sub ก็กดไลค์และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ก็ได้ ก็อย่างที่เห็นกันนะฮะ อย่างตอนล่าสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ได้เนี่ยผมมีคนดู สองพัน นะฮะ แต่คนมีปฏิกิริยาตอบโต้เนี่ยเอาจริงๆเนี่ยผมคอมเมนต์น่ะเข้าใจได้บางคนไม่มีอะไรอยากพิมพ์ใช่ไหมไม่เท่าไหร่ คนกดไลค์ยังไม่ถึงร้อยคนน่ะคุณคิดดูนะ สองพัน คน สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สองร้อย ใช่ไหมแต่เนี้ยไม่ถึงร้อยแสดงว่าไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยของคนดู และเป็นอย่างนี้ทุกคลิปด้วยไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะมีคนดูนะเรื่องเนี้ยแต่ไม่มีคนตอบโต้เหี้ยอะไรกูเลยสัตว์เหมือนมึงดูกันเฉยๆอะต้องบอกก่อนว่าจริงๆผมทำอย่างเงี้ยมันมันใช้เวลานานมากเลยนะสามตอนอะยังต่ำๆน่ะก็ต้องสองชั่วโมงต่ออาทิตย์ละและคือดูดิโอ้โหเจอแบบเนี้ยไอเราก็แบบอุตส่าห์ทำสามตอนแบบติดๆหลายๆอาทิตย์แต่โอ้โหกดไลค์หน่อยก็ไม่ได้อ่ะโอ้